สวัสดีครับผมเจออีกแล้วช่างหน่วยกับช่างชานนท์ดูหุ่นดีนะแต่ละคนอิ่มหมีพีมัน
สวัสดีครับ อุดมสมบูรณ์
นะ ครับ วันนี้เจอกับช่อง YouTube สยามยนต์นะครับ วันนี้เจอกับฟาร์มสยามยนต์ของเรา
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกว่าคลิปที่แล้วเราดูเรื่องของอะไรนะครับ
ดินการเตรียมดิน
โดยใช้ อาร์
ใช่
แซด
ครับ
นะครับนี่ตอนนี้เราได้ปลูกแล้วข้าวโพดอยู่ด้านหลังเนี่ย
อ่าครับก็อันนี้เป็นแปลงทดลองของสยามยนต์
นะครับข้าวโพดอยู่ด้านหลังนะ เอออันนี้กี่เดือนแล้วครับพี่ชานนท์
นะครับ อ่า ตอนนี้อายุข้าวโพดนะครับ อยู่ที่สิบหกวัน
สิบหกวันแล้ว
อ่า ใช่ครับ
นะครับสิบหกวันเนี่ยนะขึ้นนะประมาณเสร็จแล้วเนี่ย
ห้าใบแล้ว
ห้าใบแล้ว
อ่า สี่ถึงห้าใบครับ
นะครับ แสดงว่าเราหยอดไปประมาณสักสี่ห้าวันก็ขึ้นแล้ว
ใช่ก็
นะไม่ ครับ
ถ้าถ้าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยคือเราใช้ผานบุกเบิก ผานพรวน
อืม
แล้วเราปลูกเลย
ครับ
ก็กว่าข้าวโพดจะขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
อ่า แต่ว่ารอบเนี้ยเราใช้โรตารี่ อาร์ แซดพรวนก่อน
อาแซด อ่า
ก็สามวันเนี่ยเริ่มแทงหน่อแล้ว
สามวันเริ่มเริ่มแทงหน่อแล้ว
ใช่ครับ
นะครับอันนี้รู้สึกว่าใช้หลุมละเม็ด
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหม
อ่า หนึ่งถึงสองเมตร บางทีก็ลงสองเมตรบ้างนะครับ
เออหลุมหลุมละเม็ดแต่ถ้าเมื่อก่อนนี้เราใช้กี่เม็ดสามถึงสี่ป่ะ
สามถึงสี่เมตร
สามถึงสี่เม็ด
ครับใช่เพราะว่าเผื่อเผื่อบางทีมันไม่ขึ้นเนื่องจากเราเตรียมดินได้ไม่ละเอียดนะครับ
เพราะฉะนั้นอ่า ครับ
เราเลยต้องหยอดเผื่อ
ดินก้อนใหญ่
ใช่ ใช่ครับ
อ่า ดินมันก้อนใหญ่ทีนี้ขึ้นขึ้นสิบหกวันแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูขั้นตอนในเรื่องของการเราจะให้น้ำปุ๋ยหรือฉีดยา
อ่า อันนี้คือพ่นทางใบ
พ่นทางใบ
นะครับอ่า ครบกำหนดพ่นปุ๋ยทางใบแล้วนะครับ
อ่าพ่นทางใบแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับของคูโบต้าเรานะที่กลุ่มบริษัทสยามยนต์ของเราได้นำมาให้กับท่านเกษตรกรได้ใช้วันนี้เรามาทดลองในเรื่องของการพ่น
ครับ ปุ๋ยทางใบ
ปุ๋ยทางใบนะครับโดยใช้ในเรื่องของ
ใช่
บี เอส สาม เดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นนะครับหรือลักษณะเด่นของ บี เอส สามห้าศูนย์ เครื่องพ่นยาอเนกประสงค์ครับผม
มาดูนะครับ อุปกรณ์วันนี้ที่เราจะมาให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นเครื่องพ่นอเนกประสงค์นะครับ บี เอส สามห้าศูนย์ นะครับ นี้เรามาดูจุดเด่นนะครับของเครื่องพ่นว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากถังนะครับตัวถังเนี่ยเป็นวัสดุอุปกรณ์ พี วี อี นะครับ อย่างเหนียวและก็หนานะครับ ก็เราใช้อุปกรณ์ตัวนี้คือหนึ่งน้ำหนักเบาสองคือความแข็งแรงทนทานนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยอยู่ได้หลายปีนะครับอ่าจุดต่อมานะครับก็ชุดปั๊มนะครับ ชุดปั๊มเรานี่มีขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็สามารถปรับแรงดันนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ หมุนปรับครับ แล้วก็มีระบบกวนยานะครับ ก็สายยางเส้นนี้จะเป็นตัวอ่ากวนยาก็คือแรงดันนะครับ จะวิ่งผ่านสายเส้นนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็ไปหมุนวนนะครับ ในระบบถังทำให้ยาไม่ตกตะกอนนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเรานะจุดที่สองจุดต่อมานะครับ ก็คือชุดปีกนะครับ ชุดปีกเราเนี่ยสามารถกางได้อ่าสองระดับนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับนี่อ่าเราก็กางชุดนี้ครับ นี่ครับคือ ระยะแรกนะครับก็ระยะแรกเนี่ย จะสามารถกางได้ความกว้างอยู่ที่ห้าเมตร นะครับอ่าจุดที่สองนะครับก็คือปีกทั้งสองข้างเนี่ยสามารถ กางเพิ่มได้อีกนะครับอ่านี่ครับ อ่านี่ครับก็ จะสามารถกางได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับก็ข้อดีก็คือการทำงานเนี่ย สามารถวิ่งหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับไปทีละ เจ็ดจุดห้า เมตรเลยนะครับช่วยในเรื่องของปริมาณพื้นที่นะครับเราเราไปได้กว้างทำให้เราไม่ต้องวิ่งบ่อย นะครับ
กี่หัวครับพี่ชนนท์หัวฉีด
ชุดหัวฉีดนะครับ
สิบสองหัว
สิบสิบสองหัวนะครับทั้งหมดรวมกัน
อ่า สิบสองหัวของเราเป็นแบบทองเหลืองชี้ให้ลูกค้าดูหน่อย
นะครับ อ่านี่ครับ
ไม่เป็นสนิม
อ่าชุดหัวฉีดนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าชุดหัวทองเหลือง นะครับออกแบบมาทำให้ป้องกันเรื่องของสนิม นะครับแล้วก็ เรื่องของการอุดตัน
ครับ
นะครับที่ลูกค้าต้องการฉีดแนวตั้ง
ครับ
เราก็พับ นะครับปีกขึ้น นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดวาล์วนะครับเราก็ ปิดไอตัว วาล์วด้านในนะครับทีนี้ ตัวชุดหัวฉีดด้านนอกก็สามารถทำงานได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับก็สามารถฉีดตัวนี้ฉีดต้นไม้ที่มีขนาดสูงนะครับ หรือว่าแนวตั้งได้
อ่าเดี๋ยวเราไปดูการทำงานจริงครับผมครับ เป็นไงครับกับการทำงานนะของ Boom Sprayer บี เอส สามห้าศูนย์ เรียกได้ว่าใช้งานตอบโจทย์แน่นอนอยู่แล้ว ความกว้าง เจ็ดจุดห้า เมตรใช่ไหมพี่นนท์
ใช่ครับ
นะครับมีอยู่สองช่วง หรือว่ามีอยู่สามช่วง ช่วงแรกก็คือห้าเมตร
ครับ
นะครับเวลาเราต้องการที่พื้นที่แคบๆหรือพื้นที่ของงาน แล้วก็กว้างสุด เจ็ดจุดห้า เมตร
ครับ
นะครับถังสามารถใส่สารเคมีใส่ปุ๋ยได้ถึง สามร้อยยี่สิบลิตร
สามร้อยยี่สิบลิตรใช่
นะครับทั้งหมด สิบสอง หัวเป็นระบบแบบน้ำวน
ครับ
นะครับนี่คือแปลงสาธิต สยามยนต์ฟาร์ม
ครับ
นะครับที่เราใช้ อุปกรณ์ของแทรกเตอร์คูโบต้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าข้าวโพดของเราโตมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับหรือว่าแฟนเพจสยามยนต์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะครับถ้าเกิดต้องการความรู้ดีๆนะครับหรือต้องการแนะนำนะครับทิปเล็กๆนะครับหรือต้องการให้เราสองคนนะครับคู่หูดูโอไปถ่ายคลิปวิดีโออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพืชนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับหรือต้องการที่จะสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะครับก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่เราลงไว้ให้นะครับสำหรับ บี เอส สาม ห้าศูนย์ ถ้าเกิดลูกค้ามีความต้องการสนใจนะครับอยากได้สินค้าโทรเบอร์ไหนได้ครับพี่ชนนท์
ครับ ก็อ่าศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดห้าห้าห้าสี่ครับ
ครับ ห้าห้าห้าสี่นะครับหรือสนใจในเรื่องของการสาธิตก็ติดต่อเข้ามาได้ อ่ะคอนเทนต์นี้ในเรื่องของการฉีดปุ๋ยโดยใช้ บี เอส สามห้าศูนย์ นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวคอนเทนต์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรเดี๋ยวคอยติดตามชมรับชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ